ท่านผู้ชมครับผมคิดอย่างนี้นะครับคุณต้าอาจจะคิดเหมือนกันว่าเสน่ห์หรือว่าประโยชน์อย่างยิ่งของรายการทอล์กโชว์รายการพูดคุยกันก็คือว่าแขกรับเชิญแต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันบางประสบการณ์เป็นเรื่องที่ไม่ดีบางประสบการณ์เป็นเรื่องที่ดีเราบางทีไม่จำเป็นต้องไปมีประสบการณ์แบบนั้นแต่เราได้รับบทเรียนเขาได้สอนเราเลยว่าต่อไปต้องระวังอย่างนี้นะชีวิตควรจะดำเนินไปอย่างนั้นนะนี่ก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประสบการณ์ที่ทุกคนไม่อยากจะเจอแต่เราจะได้นำบทเรียนจากเขามาสอนกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับอยู่ที่อเมริกามาหลายปีแล้วก็อยู่ในที่คุมขัง สิบสาม เดือนตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยแล้วคุณสมบูรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณสมบูรณ์ด้วยนะคะที่กล้าหาญนำประสบการณ์ที่ไปผจญกรรมอยู่ในที่คุมขังของอเมริกามาเล่าให้เราฟัง
ครับ ครับ
แล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมรายการเจาะใจด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าทำไมตัดภาพมาเห็นคุณสมบูรณ์ใส่หมวกใส่แว่น
อืม
คือคุณสมบูรณ์ไม่ได้หน้าตาขี้เหร่อะไรนะครับแต่ว่าเราเราเกรงความรู้สึกของหลายๆท่านถ้าหากว่า บอกว่าคนคนนี้เคยผ่านคุกผ่านตารางบางครั้งบางคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกเป็นลบ
ค่ะ
กับคนคนนั้นแต่จริงๆคุณสมบูรณ์นะครับไปติดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ไม่ใช่คดีร้ายแรงอะไรแล้วก็ได้ได้หมดโทษใดๆทั้งสิ้นแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเดี๋ยวมาฟังว่าไปพลาดตรงไหนยังไง
ครับ
ค่ะชื่อที่เราเรียกนี่ก็คือชื่อสมมุติ
ชื่อสมมุติ
ค่ะ
ครับ
ของคุณสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ใส่แว่นใส่หมวกสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละงั้นเรากลับมาคุยกันครับกลับมาอยู่เมืองไทยได้นานแค่ไหนแล้วครับ
เพิ่งกลับมา สอง อาทิตย์ครับ
อืม
สองอาทิตย์
ครับ
รู้สึกยังรู้สึกแปลกๆไหมครับ
ก็แปลก ๆ ครับ ก็มาก็ยังงง ๆ อยู่
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
สองอาทิตย์หลังจากที่ไปอยู่อเมริกามานานเท่าไหร่คะ
เอ่อ ก็อยู่ ถ้าอยู่ปกติก็ประมาณ สอง ปีกว่า
อยู่ปกติสองปี
อะฮะ
ค่ะ
ถูกขังอีก
สิบสาม เดือน
สิบสามเดือนก็เป็นสามปีกับอีกหนึ่งเดือนโดยประมาณ
ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
วันนี้ย้ำอีกทีว่าไม่มีคดีใดๆเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีนะครับบริสุทธิ์
แต่ว่า มีผลอะไรต่อเนื่องอีกไหมครับหมายถึงว่าสมมติคุณสมบูรณ์อยากไปเที่ยวอเมริกาอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็ต้องอีก สิบ ปีอะครับ
เขาห้ามเข้าประเทศ
ห้ามเข้าประเทศอีก สิบ ปี
อีกสิบปีหมายถึงว่าเราไปขอวีซ่าจะไม่ผ่าน
อืม
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
หมายความว่าที่เราพ้นโทษแล้วก็กลับมานี่คล้ายๆกับโดนเนรเทศในฐานะคนหลบหนีเข้าเมืองอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่
อืมค่ะ
ใช่
สองปีที่บอกว่าไปอยู่นั่นตั้งใจไปทำอะไรคะที่อเมริกา
ตั้งใจจะไปทำงานหาเงินส่งมาให้ ท ครอบครัวครับ
ค่ะ
คุณสมบูรณ์เรียนจบชั้นระดับไหนครับการศึกษา
ปริญญาตรีครับ
ปริญญาตรีก็อยู่เมืองไทยทำงานได้ทำไมนึกอยากไปทำงานถึงอเมริกาครับ
อืม
พอดีมีปัญหากับที่ทำงานด้วย แล้วก็ไม่ค่อยชอบ
ครับ ระบบงานเหรอฮะหรือไงฮะ
แล้วก็ ไม่ระบบงานเราไม่ไม่ค่อยชอบ
ครับ
ทีนี้พอดีมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกาเขาก็แนะนำมาไหมอะไรเงี้ยมาทำงานด้วยกัน
อืม
อยู่เมืองไทยทำค้าขายหรือทำธุรกิจ
ก็ได้ได้เงิน ทำงานโรงแรมฮะ
เพื่อนอยู่ที่อเมริกาแนะนำว่าไปทำที่นู่นไปทำโรงแรมที่นู่นเหรอฮะหรือไงฮะ
ไปทำร้านอาหารอะไรเงี้ยไปเสิร์ฟไปอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ตอนที่อยู่เมืองไทยนี่มีครอบครัวไหมคะ
มีครับ
มีภรรยามี
มีภรรยามี
มีภรรยา
ลูกอยู่
ลูกไหมครับ
มีลูกมีครับ
สักประมาณกี่ขวบแล้วฮะ
อืม
เจ็ดขวบแล้วครับ
อู่ลูกโตแล้วไปอย่างถูกกฎหมายขออนุญาตทำงานหรือว่าอะไรยังไงครับ
ไปก็ไปคือเรา
เจตนา
อืม เขาเขาให้วีซ่าไปแค่ทรานสิตเฉยๆประมาณเดือนหนึ่ง
อยู่ได้นานแค่ไหนฮะ ไปทรานสิตคือทรานสิตจริงๆคือหมายถึงว่าไปเปลี่ยน
ไปอ่าไปแวะ
ไปเปลี่ยนไปไปแวะ
แวะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อจะ
แวะเพื่อไปเดิน
เปลี่ยนเครื่อง
ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ทางต่อ
ค่ะ
ฮะ
อืม
อืม
ตอนที่จะไปนี่ได้วีซ่าทรานสิตก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ไม่นาน
ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมคะ
แล้วมันจะไปทำงานได้ยังไง
อ่า
ตำรวจที่นู่นเขาจะไม่มายุ่งเขาจะไม่มาเช็คว่า
เอาพาสปอร์ตมาดูซิวีซ่าหมดอายุหรือยังนี่แหละฮะ
เอ่ออะไรอย่างนั้น ครับครับเขาไม่เขาไม่เขาไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น
พูดง่ายๆนะครับเรามีภาษาที่เป็นที่รู้กันก็คือว่าหมู่คนไทยที่ไปอยู่อย่างเรียกง่ายๆว่าผิดกฎหมายอยู่เกิน อนุญาตของวีซ่าก็คือ
ที่เราเรียกกันว่าโรบินฮูดใช่ไหมคะ
โรบินฮูด
ฮะ
นะครับ
อืม
ไปอยู่ที่รัฐอะไรคะ
เอ่อฟลอริดาฮะ
เมืองอะไรคะ
ไมอามี่
อ๋อ
คนไทยเยอะไหมครับเมืองนั้น
ก็พอสมควร
เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน
ร้านอาหารไทยเหรอฮะที่ไปอยู่
ร้านอาหารไทย
ร้านอาหารไทย
ฮะ
ไปทำอะไรในร้านอาหารคะ
ก็ ช่วงแรกๆก็ไปทำเป็นผู้ช่วยกุ๊กก่อน
อืม
ตอนนั้นก็เจ้าของเขาก็โปรโมทให้เป็น busboy
ผู้ช่วยกุ๊กก็คือช่วยหั่นช่วยจัดเตรียมอาหาร
อะไรอย่างเงี้ยช่วยเตรียมอาหารช่วย
busboy ก็คือคนมาเก็บโต๊ะ
ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะเวลาคนกินเสร็จออกไปเนี่ยคนนี้มาเก็บโต๊ะยกออกหรือว่าเเขาสั่งอาหารก็ยกอาหารมาแล้วบอยมารับไปเสิร์ฟอีกที
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ใช่ฮะ
คล้ายๆอย่างนั้น รายได้เป็นยังไงครับ
ก็หกถึงเจ็ดร้อยต่ออาทิตย์
หกถึงเจ็ดร้อยเหรียญต่ออาทิตย์คิด
ครับ ฮะ
หก
เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่คะ
ร้อยเหรียญอ่ะ สองหมื่นสี่
ฮะ
คิดเป็นเงินไทยนะครับ
อืมสองหมื่นสี่ต่ออาทิตย์
คิดเป็นเงินไทยแต่แรกๆตอนที่เราไปมันยังยี่สิบห้าอยู่
ค่ะ
ยังยังหนึ่งหนึ่งดอลลาร์
อ๋อตอนคุณไปยังยี่สิบห้าเหรอฮะ
อ่าฮะตอนผมไปยังยี่สิบห้าอยู่
งั้นก็ลงมาเหลือหมื่นหนึ่งโดยประมาณ
อืม
ประมาณนั้น
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์
แล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับบางคนบอกว่ารายได้สูงต้องกลับไปมองด้วยนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการมีชีวิตอยู่
<laughs>
อ่าต้องเช่าบ้าน
มันอาจจะแพงเหมือนกัน
ใช่ต้องค่าเช่าบ้าน
ซื้ออาหาร
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
อืม รวมแล้วสักเดือนละเท่าไหร่
ก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย
เจ็ดร้อยแปดร้อย
เหรียญ
เหรียญต่อเดือนแต่ว่าในขณะที่เราได้ประมาณหก
ต่อเดือน
หกเจ็ดร้อยต่อสัปดาห์
ต่อ
ใช่
เพราะ
สัปดาห์
ครับ
ฉะนั้นก็ ก็ยังมีกำไรมีรายได้
มีกำไร
ครับครับครับ
เหลือตรงนี้แล้วได้ส่งกลับมาให้บ้านบ้างไหมคะ
ส่งครับ
อืมก็เป็นไปตามความตั้งใจของเราที่จะไปทำงานส่งมาทางบ้าน
ใช่ ใช่ครับใช่
อืมถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะคิดว่าจะทำร้านอาหารต่อไปไหมคะ
ครับ ตั้งใจจะ จะทำอีกประมาณ ห้าหก เดือน แล้วก็จะกลับเมืองไทยแล้ว
อืมคิดจะกลับมาอยู่แล้ว
คิดจะกลับอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดเดียวมีแวบขึ้นมาในใจ
อา
ฟังเล่าเรื่องเนี่ยคนท่านผู้ชมหรือใครที่ชมอยู่อาจจะบอกว่าเออเราไปแล้วเราอย่ามีเรื่องเราไปแบบผิดกฎหมายอยู่แบบพี่เขาเนี่ย
อยู่นิ่งๆก็ไม่มีอะไรอืม
สองปีครึ่งแล้วได้เงินเก็บหลายแสนเนี่ยผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยรู้มานะครับบางท่านถูกหน่วยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเรื่องแล้วไม่โดนจับตำรวจไม่ยุ่งโดนจับก็มีแล้วถูกส่งกลับถูกขังด้วยนะครับแล้วค่อยถูกส่งกลับอันนั้นก็มีเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราแห่ไปเป็นโรบินฮูดกันหมด
<chuckles>
ค่ะ
นะครับโชคดีก็ดีไปโชคโชคร้ายก็อันตรายเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาล่ะคราวนี้ตกลงแล้วว่าจะเลิกทำ
ค่ะ
<chuckles>
เหนื่อยแล้วคิดถึงลูกแล้วคิดถึงครอบครัวแล้วจะกลับเมืองไทยแล้ว
อา ครับผม
แล้วมันไปมีเรื่องได้ยังไงครับ
ก็คือ เอ่อ เผอิญไปทำบุญ พอดีไปเจอคุณไก่
ครับเป็นสุภาพบุรุษหรือสตรีครับ
ซึ่ง สุภาพสตรี
ครับ
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
ค่ะ
เขาไปกับสามีเขา
อืม
ครับ
นะครับ ก็พอดีก็คุยกัน ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ก็คุยภาษาเดียวกัน ท
คีรับ
นี้เขาก็แนะนำตัวเขาว่า เขามีสถานบริการ
อ๋อเจอกันปุ๊บเขาเขาบอกเราเลยว่าเขามีสถาน
สถานบริการทางเพศ
อะฮะก็คือคล้าย
บริการทางเพศ
ๆ แบบเขาหาลูกค้า เขาชักชวน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
เออ เขาก็อยากให้เราเป็นลูกค้าของ ของเขา
อ๋อชักชวน
ของเขา
อะไรอย่างงั้น
ให้เราไปเป็นลูกค้าสถานบริการก่อนอ่า
อาอะไรครับครับ
แล้วยังไงคะ
แล้วไงครับ
ๆเขาก็ให้ที่อยู่มา อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเดือนหนึ่งอะ ถึงได้ ได้กลับไปใช้บริการที่เขาแนะนำมา
ตกลงเขาเป็นแม่เล้าพูดภาษาชาวบ้าน
อา
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขามีซ่องให้คุณไปเที่ยว
เป็นแม่เล้า ใช่ ๆใช่
อืม
อย่างงั้นอย่างงั้น
อันนี้
แปลตรงๆเลย
อ่า
แปลตรง ๆ
ค่ะ
ตรงๆแล้วคุณก็ไปหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเป็นบ้านหรือเป็นยังไงครับ
เลยครับ ครับผม เป็นบ้านอะครับ เป็นบ้าน แต่ว่ามีห้องประมาณ สาม ห้อง
ครับ
อือฮึ ก็มี
ผู้หญิง
ผู้หญิงที่ขายบริการสอง
คนไทยป่ะครับ
ก็มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ
นอกจากเป็นสถานบริการทางเพศแล้วเขาทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ่า คล้าย ๆ บ่อนคาสิโน อะไรอย่างเงี้ย
ในบ้านนั่นเหรอฮะ
อืม
ในบ้าน ในบ้าน
อ๋อ
ด้านหลัง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
แพงไหมครับ
ประมาณ ร้อยยี่สิบ เหรียญ
อืม
ต่อครั้ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้คุยกับเขาไหมครับว่าผู้หญิงที่ให้บริการไปอยู่ที่นั่นนานหรือยังไปยังไงโดนหลอกไปหรือว่าสมัครใจไปเองหรือยังไง
ครับ ก็คุย เอ่อ ช่วง ช่วงหลัง ๆ ที่ผมไปคลุกคลีกับเขา ผมได้คุยกับเขา
ครับ
วิธีการว่ามีเอเยนต์ที่เมืองไทย
อืม
ติดต่อกับเอเยนต์ที่เมืองไทย
ครับ
แต่เอเยนต์ที่เมืองไทยจะทำพาสปอร์ต ทำอะไรให้ คือจ่ายเงินให้เสร็จ ตั๋วเครื่องบิน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจัดเป็นแพ็กเกจทัวร์เลย
จ่ายเป็นแพ็กเกจทัวร์เลยนะครับ
หาพาสปอร์ตให้
หาพาสปอร์ตให้
แปลว่าปลอมสิฮะ
ก็คงจะประมาณนั้น
เพราะเพราะพาสปอร์ตต้องออกโดยกระทรวงการต่างประเทศถ้าหาให้
<chuckles>
อืม
จากคนอื่นนี่ก็ต้องของปลอม
ค่ะ
อะฮะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น
พูดถึงเรื่องพาสปอร์ตเนี่ยนะคะตั๊กเคยได้ยินมาเหมือนกัน
อะฮะ
เคยเจอกับตัวเอง ตอน
ครับ
ฮะ
นั้นหลายปีละยังไม่ได้มามาเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศก็เคยมีคนมาถามแต่ถามว่ามีพาสปอร์ตหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อะฮะ
ตั๊กก็บอกก็มีเราก็เคยไปต่างประเทศเขาบอกว่าเ
ครับ
อืม
ขาจะซื้อพาสปอร์ตจากเราก็ให้
อืม
อือฮึ
สองหมื่นตอนนั้น
อะฮะ
นะคะถ้า
ซื้อเอาไปเลยเหรอฮะ
หากจะซื้อพาสปอร์ตจากเราแล้วเขาถามว่าทำไมเขาบอกก็ พาผู้หญิงไปเมืองนอกเขาพูดอย่างนี้ว่าเรารู้เราก็ไม่ชอบมารพากลเราก็ไม่ขายให้แต่ก็รู้ว่ามีขบวนการอย่างนี้จริงๆเขาบอกว่าเขาจะเอาไปใช้ชื่อเรานี่แหละพาสปอร์ตเราแต่
อืมอะฮะ อะฮะ
คุณนารากรเนี่ยนะฮะ
เปลี่ยนรูป เนี่ยแหละค่ะ
แล้วเปลี่ยนรูป
อือฮึ
เปลี่ยนรูปเป็นผู้หญิงคนอื่น
เป็นใครก็ไม่รู้
ครับ
อ๋อ
อืมนี่ก็บอกให้ระวังไว้นะคะเพราะบางคนนึกว่าเงินสองหมื่นมันเยอะแต่จริงๆนี่ถ้าเกิดไปโดนจับหรือไปติดคดีนี่เรานี่แหละจะโดนเพราะเป็นชื่อ
ครับๆครับ ครับ
โดนไปด้วย
เรา ค่ะ
จะโดนไปด้วยนะครับ
ใช่ๆ
ค่ะ
ครับๆ
อ้าวกลับมาว่าคุณได้คุยกับเขาเป็นผู้หญิง เอ่อซื้อทัวร์อย่างนี้
ซื้อซื้อซื้อทัวร์อย่างงี้
แปลว่าเขาเขาอยากมาทำงานเหรอฮะ
เขาเต็มใจไปนะครับผู้หญิง
ผู้หญิงทุกคนที่ไปนั่นคือสมัครใจ
สมัครใจ
ไปติดต่อกับเอเย่นเอง
ครับครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นกระบวนการเลยส่งมาที่อเมริกา
เป็น ใช่ครับใช่
ค่ะ ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
รู้ราคาบ้างไหมครับว่าเขา
เขาบอกเอเย่นต์ก็จะออกเงินให้ก่อนแต่เขาจะมาผ่อนใช้กับคนที่อยู่อเมริกาเอเอเอเย่นต์ที่อยู่
โอ้โห
โอ
อเมริกา
เป็นกระบ้วนการที่เมืองไทย
อือฮึ
อืม
กระบวนการที่อเมริกา
อือฮึ
คือบินก่อนแล้วก็ไปขายตัวเอาตังค์ส่งให้
บินก่อนผ่อนทีหลังอา
อ๋อ
บินก่อนผ่อนทีหลัง
ที่ละ
อืม
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่ค่าใช้จ่ายที่ที่ที่ตกลงไว้ที่ต้องเป็นหนี้
สามสามสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
บาท
เหรียญสหรัฐ
โอ
โอ้โห้
เดี๋ยวต้องคูณกันอีกแล้วค่ะ
สามหมื่นเหรียญเหรอฮะ
หมื่นห้า
ฮะ
ตีสามสิบสามสิบบาทต่อต่อหนึ่งดอลลาร์ก็
อือฮึ อะฮะ
เก้าแสนโดยประมาณถูกป่ะ
ครับครับ
โอ้โหแล้วไปอเมริกาจะใช้ยังไงอะ
แล้วจะใช้กันยังไง
ๆก็ผ่อนไปอะก็
คะ
สามหมื่นเหรียญสมมุติ
อะฮะ
ทำงานได้ครั้งละ
ขายตัวครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ได้เท่าไหร่ฮะร้อย
ก็คงได้ไม่เต็มเขาจ่ายแขกแขกแขกจ่ายร้อยยี่สิบ
เขาบอกเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ แขกจ่ายร้อยยี่สิบเจ้าตัวได้
เขาแปดสิบ
แปดสิบเอาไปหารสามหมื่น
อือฮึ
อ่า
แต่พวกนี้เขาใช้กันเร็วนะ
ขายประมาณ สามพันห้าร้อย ครั้งอย่างน้อย
โอ้โฮเหรอ
โอ้คุณสัญ
หรือ
<chuckles>
ญาพูดชัดเจน
เปล่าอันนี้ผมคูณผิดป่ะ ต้องให้ชัดเจนเพื่อรู้ว่าไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ว่าอ๋อเป็นหนี้เขาแล้วเดี๋ยวก็ไปทำงาน
ค่ะ
อา
ท่านอาจจะไปลงนรกก็ได้นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนั้นเอาล่ะคุณไปเที่ยวก็ฟังดูยังไม่น่าจะไปถึงขั้นติดคุก
อืม อะฮะ
แล้วมันไปยังไงต่อครับ
คือก็ได้คลุกคลีกับเขาได้คุยกันอะไรได้อย่างเงี้ยทีนี้เขาเริ่มใช้เราแล้ว
อ่า
คือสนิทกันคุยกัน
รู้จักกันแล้ว
รู้จักกันแล้วทีนี้เริ่มใช้แล้วก็คือ
แล้วไงครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานหรือเปล่าเขาก็ถามผมงี้
ครับ
ผมก็คนซื่อเขาบอกไม่ได้ทำ
พรุ่งนี้หยุดอ่ะแล้วไงครับ
หยุดพรุ่งนี้หยุด เออถ้าหยุดวานหน่อยสิวานไปรับผู้หญิงให้หน่อย
อืม
เขาใช้คำว่าเด็กไปรับเด็กให้หน่อยได้ไหมเด็กจะมาจากเมืองอื่นๆจากเด็กจะมาจากนิวยอร์ก
อืม
อ่า
จะมาลงที่ไมอามี่
อืม
ฮะเมืองที่เราอยู่คือไมอามี่
อืม
อะฮะก็ไปรับให้หน่อยได้ไหมเราก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่เราไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แล้วแค่ขับรถไปรับแค่นั้นอืม
ครับผมก็
รับจากสนามบินมา
มาที่ซ่อง
มาที่บ้านเขาที่ซ่องเขา
อะฮะอะฮะ
อืม
ก็ฟังดูทำหน้าที่เหมือนแท็กซี่แค่นั้นเองไม่น่ามีความผิดอะไร
ใช่ ใช่ครับใช่
เรื่องของเรื่องคือเด็กเนี่ยไม่รู้จักเมืองนี้
อะฮะฮะ
ขึ้นแท็กซี่มาไม่เป็น
อะฮะฮะ
คุณก็เลยต้องไปรับ
ใช่ครับทีนี้บางเขาก็ใช้ทีนี้ใช้ง่ายใช้อีก
เขาเขาเขาใช้เรายังไงคะเขาโทรศัพท์เรียกเรามาหรือว่าเรา
โทรศัพท์ฮะโทรศัพท์บอกเขาถามพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่างไหมอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ทำงานไหมอะไรเงี้ย
อ๋อบอกว่าคุณสมบูรณ์ อืม อืม
เขาก็บอกถ้าเผื่อวันไหนผมทำเขาก็จะจัดการกันเอง
ค่ะ
ทีนี้ว่า มันก็มีทั้งรับทั้งส่ง หมายความว่า
บางครั้งก็ไปรับบางครั้งก็ไปส่งจากซ่องเนี่ย
ไปส่ง ครับ
ไปสนามบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่า
ครับผม
คนที่มาขายบริการเนี่ย
ค่ะ
นะฮะสมมุติคุณไปมีสองคนเนี่ยเขาเปลี่ยนที่เปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆเหรอฮะ
ครับ ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เปลี่ยนไปเรื่อย
หมายถึงว่ามาจากนิวยอร์กมามาอยู่นานแค่ไหนฮะ
ๆ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์
สองอาทิตย์ไปละ
อะฮะไปแล้ว
แล้วมีเมืองอื่นมาใหม่
มาใหม่ อะฮะ
แสดงว่าเขามีหลายเมืองมีสาขาอย่างกับธนาคารอย่างนี้เลยเหรอฮะ
<chuckles> ก็ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
ทำไมต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับทำไมผู้หญิงไม่อยู่ที่นั่นตลอด
เพราะแขกมันมีอยู่แค่กลุ่ม กลุ่มเดียวอะ
คนมาเที่ยวเนี่ยกลุ่มเดิมคนเดิมเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนคนให้บริการ
คนมาที่กลุ่มกลุ่มกลุ่ม ใช่ครับใช่
อืม
เออ
เท่าที่เคยรับมาเนี่ยมีเมืองไหนบ้างฮะมาจากเมืองไหนไปเมืองไหนบ้าง
ก็มีทุกเมืองอะครับ มี แอล เอ มีนิวยอร์ก มี Houston มี
โอ้
Texas มีทุกเมืองอะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ตลอดเวลาที่ทำอย่างนั้นนี่คุณสมบูรณ์ได้ค่าจ้างจากใครคะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมไปส่งผู้หญิง
ค่ะ
เอ่อ ผู้หญิงจะให้ผม อ่า เป็นค่าน้ำมันรถ ค่า สี่สิบ เหรียญ สี่สิบ ดอลลาร์
อ๋อ
จากการไปส่งหนึ่ง
อ๋อตัวผู้หญิงจ่ายเองคุณไก่เจ้าของช่องไม่ได้จ่าย
ครั้ง ครับผม คุณไก่ไม่ได้จ่ายเลยครับตัว
คุณรับส่งนานไหมครับ
อืม
ผมทำอยู่ประมาณ สอง เดือน
สองเดือนหลายเที่ยวไหมฮะ
อะฮะ ก็ประมาณสี่ถึงห้า
กี่ครั้ง
ครั้งที่ผมทำ
สี่ห้าครั้ง
ครับ
อ่า
อะฮะ
แล้วไปฮะไปมาหาสู่ที่นั่นบ่อยไหมฮะ
ก็บ่อยเหมือนกัน ก็ไป ไปเที่ยว ไปคุย ไปเล่น อะไรอย่างเงี้ย ไปคุยนั่งเล่น
อืม
นั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเขาก็ให้ไปทำอย่างอื่น
อ่า
ส่งจดหมายมั่ง ซื้อของมั่ง ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เช่าวิดีโอมาให้เขามั่ง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อคุณกลายเป็นแบบว่าช่วยอะไรได้ช่วยหมดเหมือนเด็กรับใช้แ
อา เป็นเด็กรับใช้ไปเลยอะไร อะฮะ
ค่ะ
ต่ไม่ได้ตังค์
ก็ไม่ได้ตังค์เขาก็ให้เป็นเป็นทิปหน่อย
หรือเขาให้เป็นคูปอง
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นค่าจ้างค่าอะไรหรอกครับ
ฮะ
ครับ
คุณสมบูรณ์คะทราบไหมคะว่าที่คุณไก่กับสามีเขาทำเขาทำเปิดซ่อง
อะฮะ
แล้วเขาก็ทำบ่อนเนี่ย
อะฮะ
ทราบว่าเขาทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงยังไปเออไปมาหาสู่เขาอยู่ล่ะคะ
ไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่ อย่างงั้นมัน มัน <tsk> มันพูดยากอะครับว่า เราเราก็รู้ความรู้สึกมันแบบ
ความรู้สึกมันเป็นไงมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
มันเหมือนธรรมดา คือเราไม่ได้ทำอะ คือเราไม่ได้ทำ เขาทำ เวลาเขาโดนจับ เขาน่าจะโดนจับ ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่ เราไม่ได้ทำนี่ เพราะเราจะไปพูดได้ไงว่า
อืม
เฮ้ย มันไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นธุรกิจของเขา
อืม
ใช่ไหม เราไปยุ่งก็ไม่ดี แต่ผมก็ไม่ดีด้วยไปยุ่งกับเขา
อืม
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 นะครับ อือฮึ
ค่ะ
ๆ
พี่ดูต้องมองอย่างนี้ต้องพยายามนึกถึงความรู้สึกของคุณสมบูรณ์ตรงนั้นตอนนั้นคงนึกว่าเขาเป็นคนไทยเหมือนกันเราไปคุยกันสนุกสนานเฮฮามีเพื่อน
อะฮะ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ลักษณะอย่างนั้นเราไม่ได้คิดอะไร
ใช่ครับ
ว่าเขาทำผิดหรืออะไรคิดว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับครับๆก็คิด
อืม
คิดทำนองนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันที่โดนจับเป็นยังไงคะ
วันที่โดนจับก็กำลังอาบน้ำอยู่